สวัสดีครับ
สวัสดีคร บพบกับสมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์รถมือสองครับผมวันนี้เรามาอยู่กับพี่เบียร์แล้วก็เท่นะครับผม วันนี้เรามีรถมาแนะนำ
ครับ รีวิว ใช่มารีวิวหนึ่งคัน
และรีวิวด้วย ใช่ครับผม
ซึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยน้องเท่
ใช่ครับผม
มาเรามาดูเจ้าคันนี้ดีกว่า เจ้าคันนี้คืออะไรน้องเท่
มิซูบิชิไททันปีอะไรพี่
ปี สองพันยี่สิบ
โอ้โหปีใหม่ล่าสัตว์จริงๆ
เฮ้ย ไม่สิ ใหม่ล่าสุด
เอ้ยไป
มาเรามาดูกันดีกว่าเจ้าคันนี้
ใช่ครับ
นะครับ มากับสีเทาสีเดิมจากโรงงานอ่าแล้วก็มากับชุดกระจังหน้าที่ตัดด้วยกับ
จากโรงงาน สีเทาด้าน
โลโก้ของมิตซูบิชิเขาเป็นสีโครเมียมนะครับ
ใช่ครับผม
แน่นอนโฉมนี้ก็ยังเป็นโฉมล่าสุด
ใช่ครับ
และตาไฟเนี่ยแล้วก็ตาไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว
เป็นตาไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอลอี
อ่า
ดี แล้วครับ
ครับ
สวยงาม
เอาละเอางี้ดีกว่าคันนี้บอกตรงๆเลยคุณลูกค้า
ครับผม
คันนี้เพิ่งเข้ามาและ
ใช่ครับ
มีตำหนิบอกตรงมีตำหนิตรงนี้
ตรงๆเราไม่ เราบอกทุกตรงครับที่ตำหนิ
อ่ะ ว่า เราให้เห็นไปเลย
นี่ตรงนี้
มีตำหนินิดนึง รถคันนี้ค่อนข้างกินโปรตีนสูง
ใช่ครับกล้ามเยอะ
มีกล้ามออกมานิดนึง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมแต่ตรงนี้ทางร้านเราสามารถเก็บให้ได้นะครับเราให้เห็นเลยว่าสภาพรถที่เรารับเข้ามามันเป็นแบบไหน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
สภาพยังไงและอีกที่หนึ่งอีกจุดหนึ่งมีรอยถากสีมานิดนึงนิดเดียวเท่านั้นน้องเท่นิดเดียวแต่อย่าไปซีเรียสกับมันเราก็เก็บให้ได้เหมือนกัน
ก็ ใช่ครับ เดี๋ยวเราเก็บให้ใช่ครับผม
ครับแล้วมาดูด้านในกันดีกว่าน้องเท่คันนี้
ปะ
อ่ะเดี๋ยวๆก่อนจะไปถึงด้านใน ลงมาที่นี่ครับ
ล้อเป็นไง
คันนี้มากับล้อแต่งพร้อมจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วครับเป็นล้อสีชานะครับผม
สีชาหกก้านพร้อมกับน็อตแต่งเป็นสีแดง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
และฝาครอบปั๊มสีแดงแต่งให้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้ยางใหญ่ ซึ่ง
ใหญ่มาก
ใส่มาเนี่ยเหมาะกับตัวรถแล้วก็ดูแบบ
สปอร์ตขึ้น
ใช่ดูสวยงามเลยแหละครับคันนี้บอกตรงๆถ้าลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วและแน่นอน
ดูซิ่งขึ้น ใช่ครับผม ก็คือขับไปหล่อๆได้เลย
เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับแน่นอนครับคันนี้มากับกระจกไฟฟ้า
ไป ใช่ครับ
แล้วคันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำดูเรียบหรู
ผ้า ตากด้วยสีเทา
อ่าดูเรียบหรูเลยคุณลูกค้าแล้วก็แน่นอนครับแอร์อนาล็อกแล้วก็มี ตัวนี้ชาร์จไฟให้ด้วยชาร์จไฟโทรศัพท์เนาะแล้วคันนี้มากับเกียร์ห้า
ใช่
speed น้องเทเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าที่นั่งด้านหลัง
ครับผม นี้มาพร้อมกับสี่ประตู
อืม
ลืมบอกไปคันนี้สี่ประตูนะครับธรรมดาที่ไหนล่ะ
อ่ะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ
มาครับ เราไปดูภายในกันครับผม ภายในครับดูกว้างเหมือนแบบนั่งรถเก๋งนะพี่นะ
อืม
อันนี้คือกระบะนะพี่นั่งรถเก๋งมาพร้อมกับที่วางแก้วให้ด้วยเป็นไงวางมือวางแก้วโอ้โหสะดวกสบายมากเลยแล้วคือ
เออ
เบาะนี่ไม่สามารถพับได้ แต่ก็นั่งสบายนะ
นั่งสบายเขาไม่ชนนะครับคันนี้ไหนเราลองดูซิเขาชนปะไม่ชนนี่กว้างกว้างเลย
ไม่ ดู ยืดได้ หัว หัวยังไม่ชนเพดานนะครับผมแล้วก็มีที่จับมาให้คือคุ้มมากแล้วก็ดูแบบหรูมากนะ
อืม
ยอดมาก แล้วก็เราไปดูที่ข้างหลังกันดีกว่าครับ
มา
มา
น้องเด้
เรามาดูไฟท้ายกันดีกว่าครับพี่เบียร์ อธิบายเข้าไป
ด้านหลังคันนี้ body ของไททันเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ดูแบบกว้าง ด้วยด้วยด้วย body ของรถคันนี้มันเป็นสี่ประตูแต่ด้านหลังกระบะท้ายกระบะเนี่ยยังขนของได้อีกเยอะเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมาดูกันที่ไฟบอกสัญญาณบอกซ้ำคือสามารถมองเห็นได้ในระยะไกลอ่ะคันนี้ไฟใหญ่ไฟกว้างมากๆและแน่นอนครับมาต่อด้วยตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ไททัน
ใช่ ใช่ครับผม ไททันครับผม
แล้วลงมาอีกนิดนึงน้องเท่น้องอันนี้เรามีอะไรแถมไปให้ด้วย
ค้ำทะเบียนไทเทครับ
ค้ำทะเบียนไทเท
ใช่ครับผม
คันนี้บอกเลยว่าจบครบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มไม่น้อยอีกด้วยแล้วทางร้านเราไม่แท้นะครับเช็คศูนย์ได้รับประกันเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องกันดีกว่าน้องเท่
ไปภายในห้องเครื่องคันนี้คือแบบว่าเดิมจากโรงงานกันเลยทีเดียว
อืม อืม
น็อตมาร์คทุกจุด อยู่ครบแล้วก็ที่สำคัญสีเดิมจากโรงงานสามารถเช็คได้ครับผมไม่มีรอยแกะหรือประกอบออกแม้แต่นิดเดียว
โอ้ใจกูจะขาดนิดเดียว
เดิมจากโรงงานดีกว่าแล้วพี่เนาะ
เออ
เดิมทุกอย่าง
และแน่นอนครับคันนี้มากับเครื่องยนต์ สองพันห้า
โอ้โหแรงแรงมากนะสองพันห้า
แรงใช่แต่ถ้ากระเถิบไปอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น สองพันสี่ แล้วแต่จะเป็นตัวยกสูง
ใช่
อ่ะโอเคครับมาแล้วมาดูโปรโมชั่นของทางร้านดีกว่าตอนนี้น้องเท่
ใช่ครับ
ตอนนี้ทางร้านเรานะครับมีโปรโมชั่นออกรถเพียงศูนย์บาท
โอ้โหสุดบาท
ใช่และที่สำคัญนะครับ สำหรับ คนไทยแล้วก็ลูกค้าทุกท่านดีกว่า
ครับผม
ทางร้านเราตอนนี้ออกรถศูนย์บาทยังไม่พอแถมลอตเตอรี่ให้อีกร้อยใบ
ร้อยใบกันเลยทีเดียว
ร้อยใบนี่จะบอกให้เลยนะในหนึ่งร้อยใบเนี่ยอาจจะไปเจอรางวัลที่หนึ่งก็ได้
โอ้โห โอ้โห
เนาะเออโคตรอย่างคุ้มบอกเลยคันนี้
คุ้ม คุ้ม
และที่สำคัญนะครับไม่ว่าลูกค้าท่านใดอาชีพไหนทักเข้ามาคุยกับทางร้านเราได้ตามเพจด้านล่างนี้เลยแล้วก็ทางร้านเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่และมีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านด้วยน้องเท่
บ้าน ใช่ครับ
และลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองสภาพนางฟ้าและก็สภาพดีๆแบบนี้
ครับผม
ทักมาครับทักมาที่ทางเพจร้านเราได้เลย
สมโภชคาร์เซ็นเตอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับหรือไม่ก็โทรมาเบอร์
ศูนย์ หก สาม ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้พวกเราลาไปก่อนเดี๋ยว
ครับผม
คลิปหน้าคลิปต่อไปมีคันไหนเด็ดๆเข้ามาเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดู
โอเคครับ
ครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย